อ้าวแล้วก็ผมมาขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผม Steve Ghost Hunter นะ วันนี้ผมจะมาล่าท้าผีในด่านแคมป์ใหญ่ quest ก็จะมีใช้อ่าใช้ธูปในการ repel ใช้กางเขนแล้วก็ clean นะฮะ ไฟฉายกล้อง อี เอ็ม เอฟ นะฮะ เราจะไม่ใช้โทรโข่งเพราะว่ามันเป็น tier หนึ่งนะ มันกากนะฮะ มันเป็น tier หนึ่งระยะมันสั้นนะ ผมคิดว่าเราสู้เดินถือ อี เอ็ม เอฟ ดีกว่า ถ้ามันไม่ใช่ด่านคุก ด่านโรงเรียน แล้วก็ด่านซันนี่นะครับ ก็ไม่จำเป็นนะ ไอ้สามด่านนั้นมันลักษณะโครงสร้างมันเป็นห้องห้องไง มันเป็นโถงทางเดินยาวๆ แล้วแบบห้องห้องมันเยอะอะเข้าใจว่า มันจะทำให้เราแบบงงฮะ ก็เลยต้องใช้ไอ้โทรโข่งนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นด่านแคมป์อย่างเงี้ยก็ มันมันแยกอ่ะ มันมันมันแยกห้องง่ายกว่า เอางี้ดีกว่า มันแยกห้องง่ายอะฮะ ว่าแบบเอ้ยผีแม่งอยู่เต็นท์นี้ แม่งอยู่ห้องน้ำอะไรเงี้ยฮะ แต่ถ้าเป็นสามด่านนั้นก็โอ้โห เราไม่สามารถรู้ได้เลย เพราะว่าห้องมันเยอะนะฮะ ไอเยอะไม่เท่าไหร่หรอก แม่งติดกันด้วยไง มันทำให้แบบเราสับสนนะฮะ บางทีแบบมัน interaction อย่างเงี้ย เราก็อาจจะสับสนได้ว่า เฮ้ย แม่งอยู่ห้องนี้ปะวะ หรือมันอยู่ห้องไหนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อะไรเนี่ย คืออะไรวะ อ๋อ ท่อนไม้ฮะ ตกใจ ตอนแรกคิดว่ากระดูกฮะ ผมก็งงว่ากระดูกทำไมมันใหญ่แบบนี้วะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้มือลิงฮะ ขอเป็น summoning ได้หรือไม่ ถ้าได้กดหนึ่ง ไม่ได้กดสอง ไม่ใช่วะ เศร้าเลยเนี่ย กระดูก กระดูก ผมไม่ได้จะมาหากระดูกนะ ผมจะมาหาผีนี่แหละ แต่ไหนๆก็มาแล้วไง อ่ะ เผื่อแม่ง เผื่อแม่งฟลุกเจอฮะ ไม่น่าจะอยู่บ้านนี้นะครับ บ้านหลังนี้มันเงียบเกินไป ของเล่นไม่ใช่ summoning นะ แล้วก็ไม่ใช่ไพ่ กระจกก็ไม่ใช่ น่าจะเป็น เออ อ่า มันน่าจะเป็นวูดูหรือเปล่า มีวูดูกล่องดนตรี กระดานนะฮะ ยังไม่ได้เช็คเลยอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้เงียบมาก ฝั่งนี้เงียบอย่างกับป่าช้าเลยอะไหนดูตรงกลางเนี่ยยังไม่ได้เคย ยังยังไม่เคยมาเลยเนี่ย มาแล้วตรงกลางอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟตรงนี้ก่อนมืดเกิน เฮ้ย โอเค กล่องดนตรีป่ะ ไม่ใช่ฮะ โอเค ตอนนี้ผีมันยังเงียบอยู่นะฮะ มันยังไม่เปิดเผยตัวตน มันยังไม่เปิดจุดนะฮะ ห้องน้ำนี่ก็เงียบเหมือนกัน กระดานปะเนี่ย กระดานไม่ใช่หรอ วูดูแน่เลยวะ เสียงอะไรเมื่อกี้ได้ยินแวบๆ อย่าบอกนะว่าเองโยนของใช่หรือไม่ วูดูปะวะ เฮ้ยใช่ใช่เฮ้ย เมื่อกี้อะไรดังอะโอเคอยู่ตรงนี้ฮะ สวยโอเค ทีนี้นะครับเราก็จะ ไปเอาของเพิ่มก่อนเดี๋ยวเปิดไฟด้านหน้าด้วยเพราะว่า มันมืดนะมันมืดเกินไป เดี๋ยวคนดูบ่นนะฮะ โหพี่มืดจังวะเปิดไฟบ้างดี เออถือไฟฉายบ้างดียัดเข้ อะไรแบบนี้ฮะ คนดูบอกอย่าแอคเยอะไอ้เวน <laughs> อันนี้ผมคิดเองนะ อันนี้ผมอันนี้ผมคิดเอง พูดเองเออเองนะฮะ พูดพูดไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยฮะไปเรื่อยเรื่อยเปื่อยโอ้ถ้าเจอไอ้นี่ก็ดีนะเนี่ยเอาจริง กางเขนมันจะได้ใช้เหรอวะถ้ามันเกิดตรงนี้จริงๆอ่ะ เออผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไปไม่ได้นะฮะ โอ้โหมันกว้างอะดีมันจะได้เหรอวะกางเขนเนี่ย quest แม่งก็หินจัดเลย Ghost Orb ปะเนี่ย ถ้ามีนี่เล่นง่ายอยู่เฮ้ยสวยโอเคมี Ghost Orb นะฮะเอ้ยเล่นง่ายอยู่ นี่ฮะ มันลอยอยู่ข้างหน้า ไม่คุยว่ะ Ghost Orb ตรงนี้ฮะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นของจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ติ๊กไว้ก่อนก็ได้ ทีนี้นะครับเราก็จะเอาเกลือมาเลยแล้วก็เอาไฟฉาย ยู วี เทอร์โมมิเตอร์ก็ได้หรืออะไรก็ได้เอามา เอ่อเอาเทอร์โมมิเตอร์ ไฟฉาย ยู วี ก็ได้อะ เพราะว่าเราต้องเช็ค the Mimic ก่อนนะไม่งั้นเราอาจจะโดนหลอกได้นะฮะ Mimic นี่อันตรายนะผมผมบอกเลย ผมอาจจะเคยพูดไปแล้วนะสำหรับผีตัวนี้แต่ผมก็จะย้ำอีกครั้งว่าแม่งอันตรายจริง มันจะทำให้คุณหัวปั่นแล้วก็ แล้วก็อะไรวะ เฮ้ยมี DOTS ทุกคนไม่ต้องแล้ว โอเคไม่ต้องแล้วหลักฐานพอพอพอ DOTS ตาเปล่าด้วยนะฮะ เราก็จะโรยเกลือตรง นี้นะครับ พอแล้วมั้งเนี่ย มีทาเยด้วยนะครับอันนี้ต้องระวังนะเออ เรามีโอกาสโดน Early Hunt ได้ครับ Early Hunt มีสองตัวก็จะมีไรจูกับทาเยนะ ทาเยเพื่อนรักนะฮะ ไปเตรียมธูปไว้ก็ดีครับ เกลือเราจะปั๊มรูปนะ มีเลดป่ะไม่มีนี่หว่า เราจะปั๊มรูปครับ ปั๊มมุมนี้แหละ โอเคติดแล้ว มี clean repel แล้วก็ใช้กางเขนใช่ไหม กางเขนเป็น tier หนึ่งเราสามารถเล่นเกมเร็วได้แต่ว่า เรื่องรูปผีนี่นะสิ มันยากฮะเอาจริงๆรูปผีนี่ คือผีเกมเนี้ยมันจะชอบ อีเวนต์ตอนเราถือกล้องฮะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแต่เหมือน ผู้พัฒนาแม่งจงใจมากกว่า ผมคิดว่าผมน่าจะพูดเรื่องนี้เป็นเป็นเป็นล้านรอบแล้วฮะ แต่ผมก็จะพูดต่อไปเพราะว่ารุ่นนี้แม่งผลิตมาเยอะเข้าใจไหม เฮ้ยผมจะหยิบอะไรต่อวะผมลืมวะมันจะพูด ผมจะหยิบอะไรต่อวะ กางเขนป่ะอ่าโอเค รุ่นนี้แม่งผลิตมาเยอะผมบอกให้ผีเกมเนี้ย ชอบอีเวนต์ตอนไม่มีกล้องในมืออ่ะ แต่พอถือโอ้โหหายไปเลยฮะ มันไม่คิดแม้แต่จะโผล่ตัว มันไม่คิดแม้แต่จะให้เราเห็นเงา แต่มันก็ชอบอีเวนต์เป็นเงาผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เข้าใจไหม นั่นแหละฮะ รุ่นนี้แม่งผลิตมาเยอะ ผมจะย้ำอย่างเงี้ย เอ๊ะกล้องถ่ายรูปไหนวะ กล้องถ่ายรูปอยู่นี่ป่ะ ไม่ใช่ดิ ผมเอาไว้ไหนวะ ผมว่ากล้องไว้ไหนวะจริงๆเราถ่ายดอทก็ได้เฮ้ยนี่ไงพูดถึงชิบหายแล้วผมไม่ได้ถือกล้อง อย่าเพิ่งไปอยู่ตรงนี้แน่นอนใช่ไหม อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป เอ้ยสวยโอเคสามดาวฮะ โอเค อย่าเพิ่งล่านะใจเย็นใจเย็น เราจะเอาธูปมาครับ เอาละตอนนี้เราสามารถที่จะเล่นไอ้นี่ได้และเล่น บูดูฮะ แต่ธูปเราต้องมีสองอันนะ ถือไฟฉายก็ได้เอ้ยไฟฉายอยู่นู่นนี่หว่าไม่ต้องละ เดี๋ยวเราจะทำการ เล่นวูดูกันเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ เล่นตรงไหนก็ได้ แต่แต่ดู Ghost Orb ก่อนคือถ้ามันมี Ghost Orb อะมันเล่นง่ายเว้ย เราสามารถที่จะ track ผีได้เออ ไอ้นี่อยู่ไหนวะกล้องวิดีโอ นี่ป่ะ สวย อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวขอเช็คตำแหน่งก่อน อยู่ตรง โอ้ที่เดิมเลยฮะ หน้าเต็นท์โอเค เดี๋ยวเราจะจิ้มให้มันต่ำไปเลยนะฮะ ห้าทีไปเลย สวย ผมคิดว่าแค่นี้ก็ ต่ำพอแล้วฮะ น่าจะโดนนะกางเขน เดี๋ยวเราจะเปิดไฟห้องนี้นะครับ เพราะว่าเราจะมาแอบห้องนี้นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะแอบห้องนี้ ถ้าแอบอะนะ แต่จริงๆมันแอบได้ทุกที่ครับ ด่านนี้ แอบได้ยันคูสิบห้าตรงเนี้ย ของแท้ เอาแล้วฮะ คุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ก็รอมันล่าฮะ ไม่ล่าวะ ผมว่าแม่งต่ำต่ำแล้วเนี่ยอุ้ย ล่าวะ อยู่ไหนอะไม่เห็นตัว เฮ้ยวิ่งเร็วนะเนี่ยตัวอะไรเนี่ย อ้าวแล้วเข้ามาทำไมดูเนี่ยฮะ เฮ้ยทาเยแน่เลย อุ้ยสองทูบ ต้องจ่ายสองทูบว่ะ เฮ้ยทาเยทุกคน กางเขนไม่กันฮะ ทาเยหรืออะไรจูวะ อันนี้เดินช้าแล้วเนี่ย ไม่ใช่ทาเยอันนี้คือไรจูครับไม่ใช่ไม่ใช่ ไรจูไรจูตัวนี้ เหลือใช้กางเขนนะดิเออว่าใช่ผมลืมไอ้นี่เว้ยชิบหายแล้ว อะไรวะไอ้ เกลือเออผมจะปั๊มรูปเกลือ ผมลืม ไม่เป็นไรเรามีสองทูบ สุดท้ายอยู่ กางเขนเหรอผมว่าแม่งไม่น่าได้ใช้ว่ะ แต่ไม่รู้มันเหยียบหรือเปล่าฮะ ไม่น่าจะเหยียบหรอกมั้งผมไม่ได้ล่อมันเนี่ย ไม่ได้เหยียบไม่ได้เหยียบ เออไม่ได้เหยียบ อะไรวะ โอ้ย อีเวนต์ กางเขนอยู่ไหนเนี่ย ตายแล้ว ไม่น่าได้ทำนะฮะ รัศมีมันแค่เนี้ยมันไม่น่าจะได้ทำเลย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ผมว่าต้องออกว่ะ เว้ยเดินติด โอ้ ไม่ดีเลยว่ะ รอดไหมเนี่ย โอ้แม่งมืดด้วย หยุดยังอ่ะ เว้ยผมต้องออกว่ะ ผมอยู่ไม่ได้แล้วว่ะ มันมืดเกินอ่ะ แอบก่อน แอบก่อน เสียสองทูบ รูปไม่ได้ปั๊ม เย็ดเค ตัวตึง ตัวตึง หยุด น่าจะหยุดล่าแล้วครับ โอ้โห แล้วแคมป์ตรงนี้แม่งดับพอดีด้วย มันสรุปคือไม่ได้เหยียบเกลือฮะ ออกเลยก็ได้ ทุบแล้วหมดแล้ว ปั๊มรูป ปั๊มรูป แต่เรากินยาได้นะ เอาจริงแล้ว ถ้าจะถ่ายรูปกินยาได้อยู่ เอาไงเดี๋ยววะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้เหลือตั้งเยอะอ่ะ โดบเลยแล้วกัน ปั๊มจาก ปั๊มจากเทียนก็ได้อะ ผมขอรูปพอแล้ว อ๋อ ลืมไปนี่มัน เอ่อ ไฟ มันระเบิดหลอดไฟไปแล้ว ปั๊มจากเทียนก็ได้ ตอนนี้เราปลอดภัยอยู่ครับ เรากินยาเต็มแล้ว ไอ้นี่อยู่ไหนวะ กล้องวิดีโอ นี่ป่ะ อยู่ตรงไหนแล้ว หน้าเต็นท์เหรอ ยังอยู่ที่เดิมเลยฮะ หน้าเต็นท์เหมือนเดิม นี่ไง เอ้ย เป่าเหรอ เป่าเหรอ สวย ปั๊มจากเทียนก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วปั๊มเกลือมันง่ายกว่าไง แต่ผมลืมอ่ะ มันวิ่งเร็วด้วยแหละ มัน อันตรายอ่ะฮะ มันวิ่งเร็วไงประเด็นอ่ะ ถ้ามัน ถ้ามันวิ่งปกติก็ว่าไปอย่าง หรือไม่ก็ต้องรอมันอีเวนต์แบบวิ่งได้อ่ะ ที่มันเดินมาได้อ่ะ อันนั้นอ่ะทำได้ฮะ อ่า ดอทรอตรงนี้ครับ แต่ว่า อุ้ยสวยเพื่อน นั่นแหละ เป่าต่อไป เออ แต่มันเป็นเกลือ tier หนึ่งก็ต้องทำใจอ่ะ ถ้ามันเป็น tier สามกับสองก็ โรยตัวนี้ก็ได้อ่ะ แต่ผมเสี่ยงมันล่าไว้เนี่ย อันนี้ผมกินยานี่เต็มร้อยเลยนะฮะ เหลือ เหลือเยอะอยู่อ่ะหกรูปเนี่ย หกรูปเลยนะฮะ อ่าโยนของละ แต่มันไม่ค่อยเป่าอ่ะดิ ไปไหนแล้ว ยังอยู่ที่เดิมครับ เป่าดี โอ้โห แม่งไม่เป่าเลยว่ะ มันไม่เป่าเลย โอ้ยเฮ้ย สิ่งที่ผมกลัวคือ กลัวแม่งล่านี่แหละ แล้วตรงนี้ แล้วคือมันระเบิดหลอดไฟไปแล้ว แล้วมันไม่เป่าเทียนด้วย ไอไอเวนเนี่ย มันไม่เป่าฮะ ไม่ไม่รู้แม่งไม่มีลมหรืออะไรก็ไม่รู้ ไปเอาเทียนเพิ่มกัน เราต้องการรูปแบบเร็วที่สุด เข้าใจไหม ส่วนกางเขนเนี่ยไม่ต้องไปคาดหวังแม่งใช้ไม่ได้อยู่แล้วฮะ ด่านเนี้ยใช้ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าถ้ามันเกิดนี่ก็ เดี๋ยวนะ ไฟแช็กอยู่ไหนวะ เอาทำไมมันจุดไม่ได้อะเอาเป่าแล้วเหรอ เอาเอาเชี่ยเอ้ยไม้ขีดหมด อ๋อเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ไม้ขีดหมด แต่ถ้าติดนี่ก็ถือว่าฟลุกนะกางเขนเนี่ย ถือว่าเป็นผมเลย เพราะอะไร เพราะผมฟลุกไง นี่อะไรวะเนี่ยแล้วเธอแล้ว ไหนๆก็ไหนแล้วถือมาให้หมดเลย จากอย่าเพิ่งล่านะจ๊ะ มันเป็นผี early hunt ด้วยไอ้ไลจูเนี่ย เป่าดิ เป่าดิ ขอแบบฟึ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 บได้ไหมเฮ้ย ทุกคนเกมบั๊กฮะ เหยียบเกลือดิ สวย อีกอันอยู่ไหนวะกางเขนไม่มีอันไม่ใช่หรอ ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้หรอถ้าไม่เปิดไม่ได้วะ มันปิดไฟหรอ มันปิดเบรกเกอร์หรอวะ น่าจะใช่ฮะ แล้วโยนอะไรอ่ะ เหมือนจะปิดเบรกเกอร์ฮะเดี๋ยวผมขอถอยออกถอยออกมาก่อน ไม่ได้ปิดดิ ผมว่าจะฟังเสียงซะหน่อย ต้องหาที่แอบด้วยครับ ตรงไหนดีวะ มันแอบได้นะแต่โอ้โหแม่งลึกเกินว่ะ เป่าเทียนยังอ่ะ เป่าแล้วสวย เหลือกี่รูปไม่รู้ฮะตอนนี้ เหลือสาม เฮ้ย ไม่กางเขนก็ดีนะเพื่อน อุ้ยสวยสวย อันไหนไม่อีกอะ มันมืดเกินนะฮะ แม่งระเบิดหลอดนี้ด้วย เป่ายัง ยังไม่เป่าว่ะ เป่าดิ ต้องมาลองเป่าเทียนด้วยครับ เป่ายังยังไม่เป่า เร็วๆดีอีกสองรูปเนี่ย อีกสองรูปเนี่ยเร็วๆดี ยังเล่นของอยู่ครับ เฮ้ยเป่าแล้วเป่าแล้ว ไอ interaction โยนของอ่ะมัน มันถ่ายรูปยากนะเอาจริง เพราะเราไม่รู้ว่าแม่งโยนอะไรใช่ไหมแต่เรารู้ว่ามันโยนของแต่เราไม่รู้มันโยนอะไร งงไหม พอไปถ่ายปุ๊บเอ้าแม่งไม่ได้โยนชิ้นนี้นี่หว่าแม่งโยนอีกชิ้น เร็วๆดิมันเป่าอะไรยากขนาดวะฮะ เป่าเทียนเนี่ยแค่แค่เป่าเทียนนะเพื่อน มันเป่ายากขนาดเลยเหรอไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว มันมันโยนลานไงเห็นป่ะผมบอกแล้ว โอเค ไปฮะออกดีกว่า เห็นป่ะผมบอกแล้วพูดไม่ทันขาดคำแม่ง พลาดเลยฮะรูปหนึ่งไม่เป็นไร โอ้โอเคไลจูตัวนี้ อ่าไรจูนะฮะตัวนี้สวยรูปถ่ายน่าจะ หกสิบดอลเออหกสิบดอลใช่อุ้ย ปลดล็อกโทรโข่ง tier สองแล้วสวย พลาดไปรูปหนึ่งครับไม่งั้นน่าจะ อ่าหกสิบห้าป่ะเออ ส่วน quest กางเขนอย่างที่บอก มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะฮะ จุดที่ผีเกิดแม่งยากเกินไปว่ะโอเคนะฮะเวลาที่ทำได้ก็จะเป็นยี่สิบสองนาที สิบแปดวินาทีนะครับ มัน มันเสี่ยงเกินไปนะที่จะทำ quest นี้ครับเพราะว่าผีเป็นไลจูด้วยนะ มันเป็นผีตัวตึง ของเกมนี้เลยก็ว่าได้โอเคกระดูกอยู่เกมเต็นส์นะฮะ แต่ สะกดไอ้นี่ทำไมวะเนี่ย ตัว S ทำไมวะมันไม่มีตัว S ฮัลโหลเกมเต็นท์เออนั่นแหละ นานอยู่นะเกมนี้ยี่สิบสองนาทีนะ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า